ปืนลองเป็นลูกโม่ง
โอเคเพื่อนกูเข้าใจว่าคนเวลร้อยสองจะมีปืนครบอะนะ <laughs> แต่ตอนนี้รอรอนายอยู่นะเพื่อน
อะไรอ
<laughs> ใช่
รออยู่สอง
เราเข้าใจนะเพื่อนว่าเวลร้อยสองมันจะมีอะ <laughs> โอเค
อะไรกันนะครับเนี่ย
เอ้าไม่อ๋อนึก
โอ้โหหาห้องโคตรไว
นึกว่ามันเป็น Battle Royale แบบห้าคนน่ะเหมือนกับ Rune of Survivor อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ทำไมจอกูค้าง
ทำไมกูไปอยู่ฝั่งนี้วะ
เออมา
จำกูเอ้าฟิลมึงไปฟิลมึงทอยศพวกกูมึงทอยศพวกกู
What
ทำไมกูค้างอ่ะ
ฟิล ฟิลมึงทอยศพวกกูตอนนี้กูอยู่ในเกมแล้วนะเพื่อน
ไม่ทำไมกูอยู่ตรงนี้
เอ้า
อยู่ทีมใครวะเนี่ย
สี่สี่อ่ะมันห้าไม่ได้เหรอ
โอ้อันนี้มัน
เฮ้ยเพื่อนอะไรเนี่ย
หมดหมด
กดหมวดไม่ถูกหรือเปล่า
ทำไมมีกูอยู่คนเดียวอ่ะมันบอกว่ารอหนึ่งผู้เล่นกำลังรอหนึ่งผู้เล่นอ่ะ
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
เป็นไรอ๋อมัน
อะไรอะ
อันนี้หมดคนเดียว
รอ
เราคนโหลดแล้วแหละ
เอ้า
อ๋อกูรู้ละค่า
แล้วปืนอะไร
หา
เปลี่ยนปืน
ดีอ่ะ
มาตัวแน่พวกมึง
ไปเรื่อย
เออไม่มีทีมไม่เหี้ย
อ๋อฆ่ามั่วไปใช่ไหมฆ่ามั่วไปใช่ไหม
ๆค่าเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ใช่
ได้หมดเจอใครใส่หมด
เอาจัดไปกลัวที่ไหนอ่ะ
เจอมึงกูจะไม่ยิงกูจะต่อยเลย
โอ้โหใส่กูเลยคนแรก
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยววะ
ใคร
ยเหี้ยปืน
ไม่นะ
ใครวะใครวะใครวะเอ้าอิงอิงสวัสดีเพื่อนไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดไอ้สัสแม่งเอ้ยเหี้ยโดนคนแรกเลยว่ะเฮ้ยโดนเมษาแมนยิงว่ะเพื่อนจบละ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้กูอยู่ไหนวะ
เอายิงแล้วมาเปลี่ยนปืนให้เหรอ
ว้ายนี่
ฟิวค่ะ
อืมอะไรวะอ๋อมันมันยิงแล้วมันเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ Jesus Jesus มึงมาทำไมเนี่ยอ๋อเจ้าสองคนเลย
โดนไหล
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยด้านบนแม่งเมษาไอ้เหี้ยด้านล่างแม่งไอ้เทียนใช่ป่าวะใช่เมษาป่าวะไม่น่าใช่ป่ะ
ใช่
ไม่กูเนี่ย
กูคิดเอง
ไม่รู้อะ
มึง
เอ้าฟิวเหรอกูก็ว่าอยู่อืมใครกันเนี่ย
ไม่เจอใคร
เออเออเออเอา
ไอ้เหี้ยฟิวกูล้างแค้นมึงได้แล้วเอาใครวะเอ้ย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 ตอนนี้กูตอนนี้กู play of the game กู play of the game เอ้ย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 หนีแล้วหนีแล้ว
โดนหลุม
กูไม่อยู่หรอกกูไม่อยู่หรอก
ตายไปเอ้ยบักหามึง
คือ
โอ้
มันมันให้ค่าสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนมันเกมถึงจะจบอ่ะ
กูก็ไม่แน่ใจหรอก
นับนาที
อ๋อเรียบร้อยไอ้เหี้ยมึงคิดไงเนี่ยมันก็ปืนนี่ไหมกู fuck เดิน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 อยู่ไหนกันวะเพื่อน
เฮ้ยอะไรนะลูกซองเหรอ
เฮ้ยเชี่ยลูกซองเอามารูดเลยเหรอวะโคตรเฟี้ยว
ปืนกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยเอือ
อี
อะไรวะ
ฟิลเดอร์ซันเอ้าไม่ใช่เมษา
อยู่ไหนกันหมดวะ
เออ
เฮ้ยเมย์เพื่อนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูไปหาอ้าวอ้าวเกิดใกล้ๆกันยิงโดนใครวะไอ้เทียนนี่หว่า
กูไม่ได้เกิดกูเห็นในแบบนะ
เฮ้ย เหี้ยเทียนแม่ง
เออโอ้
กูเห็นนะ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 อุ้ยใครวะ ไม่ใช่เพื่อนในตี้เรา เฮ้ยใครกันเนาะใครกันเนาะอืม ไอ้เชี่ย เอ เอ็น เอ้
อ้าว
ยโดนเทียนโดนโดนเทียนไหวหวังว่ะ
อันนี้หินกูอะ
เอ้ยโอเพื่อน
ปืนที่อะไรมันเนี่ยโคตร
นิยมการตุ๋ยนิยมการตุ๋ยเอ้ย ฟิลเดอะซันเจอกันอีกแล้ว
อืมอืมอืม
เจอกันอีกแล้วนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
มึงเอาลูกส่งให้กูทำไมเนี้
เอ้ยยังไม่ได้ใช้ลูกซองว่ะมีบางสังหรณ์ว่าต่อไปจะได้ใช้ลูกซอง อยู่ไหนกันเนี่ย
ยังไม่ไปไหนจากสไนเลยนะ
เฮ้ยเอาหน่าอย่างน้อยก็ยังมีปืนให้ใช้นะเพื่อน
เหี้ย
เล่นมีดทำไม
โอ้ ไอ้เหี้ย
ฟิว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 กูรัดกูรัดกูได้ใครวะไอ้ยังไงนึกว่าคนในตี้เรา เฮ้ยเฮ้ยกูรัดกูรัดกูบอกแค่นี้กูกูสายรัดกูสายไอ้ยังเมษาเปล่าวะ
ปืน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครวะกระโดดเข้าไปในบ้านเมื่อกี้อันนั้นนั่นออกมาออกมา ใครวะ ใครวะใครวะใครวะดูชื่อดิไม่ใช่คนในตี้เราอะ
โอ้ กูเอ
คิดเอง
แม่งเอ้ย
แย่กูได้ลูกซองสับเพื่อนได้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดอะโคตรแย่
เจริญปะเหี้ย
ไอ้ต้องยิงระยะใกล้แน่ๆเฮ้ยสไนเหรอฟิลขอให้มึงโชคดีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่าโม่โอ้ยธรรมดาที่ไหนอะลูกซองโคตรแรงเลย
เอาสไนมาให้กู
ให้กูยิงได้เฮ้ยกูจะได้เปลี่ยนปืน
เฮ้ยเพื่อนมีใครอยากเทรดเอ้ยไม่ตายวะไม่ตายวะเอออย่างนั้นแหละ
โอ้ยอีกกูอีกแล้ว
ใครวะโอ้อิงเหรอเนี่ย ตัวพีอ่ะ
คะแนนน้อยสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอิงเพื่อนอย่าคิดมาก
เออใช่
สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยฟิวเดอร์ซันแซงกูไปแล้ว
แตกหนึ่ง
เอาน่าอย่างน้อยนะก็ยังมีที่อยู่นะเพื่อน
แม่งมันแบบไอ้พวกแม่ง
นี่เราเป็นเพื่อความสนุกเดี๋ยว
ตายไปโอ้ย
Feel the sun Feel the sun
แปดแพนด้า
เหี้ยรู้จักข่าวว่ากูเทียน
<laughs> เอาบอกฟิลมันอยู่ไหนกูไม่ฆ่าให้
มันอยู่ไหน
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเพื่อนกูไม่เห็นพวกมึงเลยอ่ะ
มันอยู่ไหน โอ
ตัดช้ากันจัง้วะ
ย
กูเห็นว่ามันมีคนอยู่ตรงนี้นะเชี่ยทำไมกูวิ่งหาคนไม่เจอวะเพื่อนพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ตอนนี้กูได้กลหนักอ่ะ
ใครไม่อยู่ในเหลา หน้าโง่เอ้ย
เอาเชี่ยยังไม่เปลี่ยนปืนเปลี่ยนมาพ่อมึงอะไร
กูได้มีด
ไอ้ ใครวะเมษา
เย็ดแม่กูได้มีด
ไอ้ กูได้สไนอ่ะ มีเมษาที่หนึ่งว่ะเฮ้ยยุยยุยไม่ธรรมดา โอ้มาจอดเป็นกูด้วยนะโอ้ยยังไม่ถือสไนแม่งเป็นโคตรยากเลย
กูได้มีดโอ้
จึกเออ เหงื่อเจ็บ
ทำไมกูต้องเจอบักหน้าโง่ด้วย
แม่งไอ้ก็ได้ปืนพก
โอ้ไม่
อยากบอกว่าเมื่อกี้แม่งสเต็ปพับจีเลย
ฟิลฟิลเดอะซันฟิลเดอะซันมันได้ที่สองได้ไงวะเฮ้ยสุดยอดวะ
เป็นพับจี
ระดับนี้ละ
ก็คนเวลร้อยแม่งอยู่อันดับห้าไอ้สัส
เชียร์แม่ง
ทำไมมันเป็นโหมดนี้กูไม่ชอบ
ไอ้ฟิลมันชอบไง
เอาใหม่เอาใหม่ไปลงแรงลงแรง
เฮ้ยวงแวงเลยเหรอไม่เอามั้ง
ลงเลยมันเล่นไม่ยากหรอก
อ่าแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
ไม่ยาก
ไอ้เป็นเจ้าของห้องว่ามันน่าโง่จริงเลย
เอ้ยเจ้าของห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดนี้เขาเป็นคนที่หล่อมากเลยนะครับใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ไม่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 พูดไม่ได้
ใช่
<laughs> ช่วยอวยเพื่อนนั่นเนี่ยช่วยอวยเพื่อน
ดูดิ นั่นเจ้าของห้องนะมึงดูดิ
ใช่เป็นคนที่หล่อในด้านลบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่
มึงโอนให้กูอะ
มึงอ่ะเจ้าของเจ้าของห้องมึงอ่ะ
ไอ้แพนด้า
ไอ้เหี้ย อย่าโยนโยนเจ้าของห้องไปกันหมดเลย เทียนกดเลย
เออโหมดปกติโหมดอะไรวะปกติ
มึงกดดิ
รามรีบเหรอฮะไม่หมดก่อนนะแม่เยอะ
พี่ว่าอย่าลืมปลุกแม่นะ
อย่างอย่างน้อยกูก็รู้ว่าว่าเกมนี้กูมีคนแบกก็ว่าเออ อย่างน้อยก็มีสี่คนแบกกูได้เออกูรู้ว่า
พี่ว่า อย่าลืมปลุกแม่นะ
<laughs> เสียใจว่ะเพื่อนพูดอย่างนี้กูเสียใจว่ะ กูเสียใจมากเลยเนี่ยโอ้กูเสียใจว่ะ เสียใจจริงๆเลย
โอนโอนไหนวะ
เสียใจจริงๆเลยก็ก็เงี้ยแหละเพื่อนโอ้เสียใจจริงๆเลย
ในสุด
เดี๋ยวกูเล่นสไนนะตอนเนี้ยตอนนี้กูเล่นสไนนะ
ไม่ได้ไม่ได้กูจองละ
เอ้ยเพื่อนไอ้แค่อันนี้วงแหวงเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
สวยวะกู
แรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
กูกูลืมบอกพวกมึงอ่ะว่ากูไม่ได้เล่นนานนะกูเล่นไม่เป็นเลย
เป็นเกม
อะไร
ไม่เป็นไร
แค่ลูกกี้
จะตายพอ
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อน
โอ้ปืนที่อะไรมายิงไม่โดนเลย
ลาลาลา เฮ้ย
เดินมากูยังไม่ได้ซุ่มเลยเขาหัวกูแล้ว
เชี่ยโหดจังวะ
เดี๋ยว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 
อันนี้ทีม
มันศูนย์สามดูจังวะ
เชี่ยคะแนนแม่งไปโคตรไวเลยฟิวเดอร์ซันเอามันฟิวเดอร์ซันเอามันไอ้ฟิวเดอร์ซันเก็บไปแล้วโอ้โหเหี้ย first kill อ่ะ
อยู่คำคุ้มกันกูด้วยไอ้แม่เยอะ
อุ้ย เชี่ยเอ้ยเอ้ยตึกเพื่อนตึกชั้นสอง
กูล้วงไอ้เหี้ยเอาชั้นสองอ่ะ
sniper ฟิลฟิลชั้นสองชั้นสอง sniper
โอ้ยไอ้เหี้ยมีตัวล่างอีก
ไหนว่าชั้นสองไม่เห็นเลย
ชั้นสอง
ฆ่าแล้ว
กูโดนมันยิงสวยสวยเมษาสวย
กูฆ่าแล้ว
ใช่ปะใช่ปะ
โอ้โหโดนลอยข้างไม่นะ
ยังไม่ข้างหลังเนี่ย
กูกูจะพยายามไม่ถ่วงเว้ย
คุ้มกันเองวิ่งไปเลย
ได้ เอื้อกูแตก <laughs> ไม่ใช่ปะ
ใครมากับกูอ่ะ
ฆ่าไงฟิลแต่ว่าฆ่าขึ้นหลังคานะ
เฮ้ยสองตัว
เอ้ยเอ้ยฟิลฟิลเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
กูยังไม่เจอสักตัวเลย
ไหนอะฟิลไม่เห็นมีสักตัวเลย
มันบุกบ้านเรามันบุกบ้านเรา
มันวางแมปไม่ได้วะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูตายแล้วมันบุกบ้านเรา
ไหนอะเมตรงไหนอะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเรียบร้อยคิวแรกของกู
วิ่งไปแล้วล่ะ
เอ๊ะ กูตาย
กูอยากได้ปืนกระสุนร้อยนัดเพื่อนมันไม่มีให้กูเลย กูไม่ได้ดัดปืนนี่ เอื้อแตก มันมีปืนกลหนักเว้ย
เป็นการลงแรงที่อัปยศมากที่สุดที่กูเคยลงมา
เพื่อนมันเปลี่ยนคลาสยังไงอ่ะเปลี่ยนแบบเห็นตอนเหมือนตอนเริ่มเกมอ่ะที่มันเปลี่ยนปืนได้อ่ะมันเปลี่ยนได้ไหม
เอ้า
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
มันก็มีอยู่นี่
มันมันกดตรงไหนอ่ะเพื่อน
เออ
เอ่อตรงจะมีสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีสี่เหลี่ยมๆผืนผ้าข้างในสามอัน
เหลี่ยมเหลี่ยม ฮะโอ้จบแล้วเพื่อนจบแล้วโอ้
ไงวะ
เสียใจว่ะโอ้ไม่บอกกูไหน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 ฟิลตรงไหน
เออมันลอยบ้านเรามันลอยบ้านเราเฮียมันอยู่ในซอยมันอยู่ในซอยอยู่ใน
ใน
แม่
ซอย
ซอยใช่ไหม
งกูจับทำ
เจอแล้วเจอแล้ว
ต้องทำยังไง
ซอย ซอยไหนวะ
มันมีหลายซอยนะฟิล
ซอยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเครื่องบินเครื่องบินตรงเครื่องบินเอือบนบ้านบนบ้านบนบ้าน มันไหวบ้านเราเพื่อนมันเอาแล้ว
ใครใครบนบานอะไร
เอ้ยใครใครโดนยิงอ่ะตรงด้านหน้า
บ้านบ้านบ้านแตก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 
ระวังนะเพื่อนระวังนะระวังนะ อือหือ
ไอ้เหี้ยมันโหดสัตว์
เอาหน่าเอาหน่าเอาหน่าเล่นขำๆ
หรือว่าเราไม่ได้เล่นนาน
เออ
มึงคุมปืนโหดจังวะออกมาเจอกูใหม่ดิ
<laughs> มีการ
นี่มันอยู่นี่
มีการขอใหม่ด้วย
เจอ
เออ
กูเห็นกูซากแล้วไม่สัก
อีดอก
เชี่ยไอ้นี่แม่งโหดจังวะเก็บสอง
มามา
กูเอาเอง
เลยเหรอเฟี้ยวฟ้า
กูเอง
ฮันโซมาละ
วอ่ะเฟี้ยวฟ้าว
กูเอาเอง กูเอาเอง
ไอ้เพื่อนคะแนนทีมเราสีฟ้าใช่ป่ะ
ใช่
สวยสวยสวยเรานำอยู่เรานำอยู่
ฟิวไม่ยิงช่วยกูวะ
ฮันโซมาแล้ว
กูขอฟื้นเลือดแป๊บนึง <laughs> เทียนมึงดูให้กูด้วยเอ้ยเอ้ยเทียนเทียนเทียนกูโดนยิงกูโดนยิงเพื่อนมันมาแล้วเทียนยิงมันสิ
วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาเลยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กูโดนยิงกูเจ็บมากเลย
เดี๋ยวมันก็ฮิวเดี๋ยวมันก็ฮิวเอ้ยใครยิงระเบิดวะ
อยู่ไหนวะ เทียนกูไม่เห็นมันเลย
มันตายแล้วมันตายแล้วยิงมัน
สแกนให้กูสแกนให้กูสแกน
มันมาแล้วเทียนเอือ เกือบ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 ฟิวฟิวฟิวกดไว้ก่อนกดไว้ก่อนเลือดกูจะหมดเพื่อน
ใครตายกันแน่
เจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้วหนึ่งคิวสองคิว
กูตาย
เออเออเออนั่นแหละมุมนั่นแหละมุมหาแดกเรา
จัดไปจัดไปจัดไป
ตัวนึงตัวตัวนึงแตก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 
เออไอ้กดไอ้กดวิทยุมันทำอะไรได้ป่ะเพื่อน
เปิดแมป
อ๋อโอเคโอเคกดละกดไปละกดไปละ
เห็นเห็นศัตรูไง
ไปเว้ยจรวดลูกพ่อ
โอ้โหยิงไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
เอ้ย minigun ว่ะมาเว้ยลูกพ่อ เชี่ย minigun โคตรแรง เอือ
แล้วมันก็ตาย
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย คะแนนเรานำว่ะเพื่อน สุดยอดว่ะ
เอ้ยว่าเราต้องเอาขวานปาใส่หัวมันวะ
เฮ้ยปืนแม่งแรงยังอ่ะ
เยอะ
ระเบิดระเบิดไหนอ่ะ
ไม่ขวานไม่ใช่ระเบิด
อ๋อ
ไม่ไม่เล่นนาน
เออมาแล้วมาแล้วเทียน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 เอามันหน่อยเพื่อน
กูไม่ได้อยู่กับมึง
ไอ้เหี้ยมันมันเอาเยอะเราขาด sniper support จากด้านบน no มันจะเอากูได้
เฮ้ยเรายังไหวอยู่เชื่อกู
อย่า อย่า อย่าฟิวเดอร์ซันเอามันฟิวเดอร์ซันเอออย่างนั้นแหละ ฟิวมันจะเหลืออีกคนนึงมึงมันมึงพลาดฟิว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกูหน่อย
กูเปิด map แล้วกูเปิด map แล้วเอามันเลย เหี้ยกระสุนหมดว่ะ
มีชั้นสอง เดี๋ยวกูสั่นให้
ฟิวกระสุนจะหมด
ว่า
ชั้นสอง
แล้วอะ
ดีอ่ะ
อีกร้อยนัดนี่แหละเทศ
เออหมดแล้ว โอ้อยากได้กลหนักอ่ะแม่งกลหนักอยากได้กลหนักแบบมันอ่ะไอ้เหี้ยแม่งกระสุนแม่งน่าจะเยอะอ่ะอยากได้วะ
ตายไกลแม่เยอะ ต้องไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยน
มันมันมีแจกว่ะ
มีมี
ไปเครื่องบิน
เอ้ยมันเข้าบ้านเราตัวหนึ่ง
ไม่เป็นห่วงไม่ต้องห่วงคิวสุดท้ายกูเองกูเองอ้า
ทำไงมัน สวยสวยชนะได้ไงวะเนี่ย
นี่กูฆ่าไปสามตัวเองมั้งเนี่ย
โคตรฟุกเลยว่ะกูว่าอิงแบกอ่ะเกมเนี้ยไออิงแม่งแบก
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ กูไปรับกระสุนพวกมึงอย่างเดียวเลย
เฮ้ยโคตรฟุกเลยว่ะฉากนี้
เอาหัวมา
กู ปืนไม่มี scope ไอ้เหี้ย
จบแล้วเพื่อน
โคตรดีดเลย ไม่มีของแต่งไง
จบแล้วเพื่อน
ธรรมดาอื้อหือ
เฮ้ย Feel the Sun มันทำได้ยังไงวะ
ธรรมดา
โง่
ก่อนนะ
การคิวสามตัว
โคตรเก่ง
การคิวสามตัวของกู
ตายคิวสามตัว
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ
ชื่อสามตัว
อ๋อแปดตัว
มึงประเมินพลังกูต่ำเกินไปเลย
ไม่นะข้าประเมินพลังท่านต่ำไปอย่างนั้นเหรอ
อะไรบางโอ้
โอน
No
นสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่าโอนค่าเยอะกว่ามึงอีกโอนค่าเยอะกว่ามึงอีก
โง่
มึงดูแอซิดกูดิไอ้สัส
มันฟุกเฉยๆเพื่อนมันฟุกเฉยๆ
ไม่ใช่ มึงมึงใส่พลังแฝงกูใส่พลังแฝงเพิ่มคะแนน
กูน่าจะมีอันนี้เปล่าวะ
เอ้า
ใช่ใช่
เอ้ยจริงๆว่ะกูฆ่าเยอะกว่ามึงแต่มึงฆ่าสิบสี่ไปมึงได้ เอ็ม วี พี วะ
มัน
สงสัยกูเพิ่มมั้งร้อย
เกมมันแปลกๆว่ะ
โกงโกง
ยี่ห้า
โอ้เกมไม่ยุติธรรมอ่ะโอ้โอ้เสียใจว่ะเสียใจว่ะเสียใจว่ะหยอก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  หยอกนะหยอกนะ เอ้ยกลหนักโอ้
ไม่รู้
อาร์ พี ดี
โอ้
เหมือนกูฝันว่ะเพื่อนกูได้กูได้กลหนักแล้วกูได้กลหนักแล้วบอกเลยงานนี้
มึงเล่นแรงไม่ได้วะมึงแรงอันนั้น
เอ้าไม่ได้เหรอ
เป็นไร
มันก็เล่นได้หมดเลย
มันแรง มันเล่นไม่ได้
มันมันอัปเดตใหม่มามัน custom มันแต่งลายได้ด้วยอ่ะเนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
โมไปสามมันยังสูง
กูแรงน้อยเกิน
บักแพนด้ามันก็อยู่แคนไก่ชนกูนี่หว่า
ใครวะแพนด้า
อะไรเนี่ย
เมษา
ทำไมที่ไอเทียนไปฝั่งนู้นวะไม่สายด้วยเอาดิชิบหายแล้ว
เอา เอา เอาทำไม
เดี๋ยว
อ้าวแบบ เดิม
map map เดิมอีกแล้วโคตรเกลียดเลย มันมันได้ปืน เอ็ม พี เอ็ม พี มันเหมือน เอ็ม พี สี่สิบอะแต่ว่าในเกมมันเขียนว่า เอช จี สี่สิบอะแม่งปืนโคตร
เออ
จริงก็สิ
เกลียดเลย โคตรเกลียดปืนเนี้ย หมากูเจอ
ไอ้ยิงใส่ได้เหมือนกัน
อืม เอาใครอะอิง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 
เอ้าใครตายตัวแรกวะ คุย
นี่ตอนนี้ตอนนี้กูบอกไว้กูเปิดโหมด god กูเปิดโหมด god กูพร้อมฆ่าทุกคนกูพร้อมฆ่าทุกคนตอนนี้เกมมือขึ้นมือขึ้น
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยกูยิงไปก่อนเปิดก่อนได้เปรียบพ่อสอนไว้
จะกดปุ่มไม่ติดว่ะ
เฮ้ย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 กูเห็นคนใครวะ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 
อย่า
ใครวะกูขอเข้าไปดูหน่อยสิใคร
คือโหมดที่อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอิงมันจะขโมยตูดกูเมื่อกี้
ขโมยตูด
เอ้ยเอ้ยอ๋อโดนใครวะไอ้อิงแม่งยิงตูดกูโอ้อิงเพื่อนโอ้จบแล้ว
สังหาร
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
อิงอิงแม่ง อิงแม่งชอบตูด
สังหาร
ชอบจุด นางโง่แม่งลอยกูไอ้เหี้ย
อิงแม่งชอบตูด อิงมันตุยตูดกูทุกคน
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยใครวะใครวะใครวะ
ไอ้เย้ยมันสปอนหลังกูได้ไงวะเนี่ย
แม่งกูเพิ่งเกิดมาดีกูอ่านแล้วกูเห็นมันกูดีอ่ะเทียนเฮ้ย
ก็เพิ่งเกิดมา
เสียใจด้วยว่ะเพื่อนเสียใจด้วยว่ะเพื่อนใครวะใครวะ
ไอ้สัตว์ฟิว
ใครวะกูยิงใครไปเอาเทียนกูเจอมึงแล้วเหรอ เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้ว
เฉยเฮียฟิวมุมมึงดีนะ
เฮ้ย
เออ
ใครวะฟิวเดอร์ซันเออ
เหี้ยหน่อยไปหลังกู
ใครวะกูไหวหลังใครเนี่ย เฮ้ยใครกันนะใครกันนะ
สังหาร สังหารเอาหวย
เอาฟิวเดอร์ซัน
ไม่
เขียน
มึงไม่เจอพวกมึงเลยวะ
เออใช่ไม่เจอไม่เจอไม่เจอเมษาไปตั้งแต่เริ่มเกมมาเออโดนหนุ่ยหลังอีกแล้วผู้ใดวะ เฮ้ยเพื่อนกูบอกตรงนะสองคิวที่กูตายอ่ะ <laughs> ยิงฆ่ากูล้วนๆเลยไม่ยิงหลังกูอ้าว ยิงเพื่อนนายชอบที่ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวจะตามหานายนะไม่ต้องตามหาแล้วเจอนายแล้วเอ้าไม่ใช่สวยวะอิงอิงเรื่องเมื่อกี้ลืมมันไปเถอะเพื่อนลืมมันไปเถอะกูกูไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น ลืมมันไปเถอะ
กูตรงไม่เป็นเกียอะไร
ไอ้เหี้ยลูกซอง
ต้องเอา ซองหัวด้วยไหมให้กู
ทำเฮียอะไรเทียนเทียนทำเฮียอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่งก็ยิงตัวหนึ่งอุตส่าห์ตัดหน้ากูไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกันสองตัวเลยรุมกูเนี่ย
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนกันวะเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหน
ยิงกูใช่ไหมไม่สามยิงกูใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งทำไมมันไม่ตายวะ
มึงเอาซองมาให้กูทำไมเนี่ย
เหี้ยแม่งโคตรเกลียดเลยอ้ออ้อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ามันไม่ตาย ปืนกูมันปืนไอ้อิงอะอิงเพื่อนกูตายกูตายแต่มึงตลอดเลยมึงโกรธไอ้กูเป็นพิเศษป่ะเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย
ไม่มันอันนี้เอง
ไม่รู้เปล่ากูตายสามรอบอะกูตายเพราะอิงหมดเลยนะชื่อชื่อนาย
แค่นั้นมันยิงไม่โดนเลย
ชื่อนายนี่แบบขึ้นจนเราจำได้แล้วนะเพื่อนอุ้ยใครวะ
โอ้โห
อ้าวสวัสดีเมษา
ไม่กูยิงไม่ตายวะ
กูเปิดโปรเพื่อนกูเปิดโปรเพื่อนกูเปิดโปร
กูก็เริ่มจำจำไอเทียนได้ละ
โปรเพลเยอร์
ใช่
อุ้ม
โอ้ยกลหนัก อาร์ พีจีปืนที่กูใฝ่ฝัน
โอ้โห ปิดสแกนเมทไปเลยนะกูจะไปยิงมึงไอ้เหี้ยฟิว
เรียบร้อย
เฮียโอน เอ พี เค
<laughs>
<laughs> กูทำให้เมษาเขียนกูแล้วแบบเพื่อนกูตายแน่
เอา ชิบหาย
เอาอิงทำไรอ่ะเอามันไม่ยิงวะอ๋อไอ้เหี้ยกูเข้าใจแล้วสไนมันต้องปล่อยเว้ยไม่งั้นแม่งมันไม่ยิงกูก็ซูมตั้งนานกูนึกว่าแบบมันจะแบบยิงเหมือนปืนกลเว้ย
ใช่
เหี้ย
เนี่ยแล้วกูได้ลูกซองหาม
เธอบอกเธอว่าเธอชอบคนเอ้ามันไม่ตายวะ โดนตูดไอ้เหี้ย
กูเนี่ยโคตรเสียเปรียบเลยเดี๋ยวกูได้ปืนเหี้ยเลยนะ
เธอบอกเธอชอบคนเต้นระบำบัมบัมมันตายเรียบร้อยอูซี่ไหนขอดูนี่โอ้โหกาดอย่างมัน
เอ้ยเฮียโอน เอ พี เค
เอาว่าไงครับว่าไงครับอุ้ยอ้า อ้า
ลูกซองรัวลูกซองรัว
เอ้ยใครก็ได้ให้กูฆ่าเถอะขอร้องกูขอร้องเมษาเหรอเอาไม่ใช่เมษาเอ้าลูกโม่เอี้ยงเอาลูกโม่มาให้กู
ปืนเหี้ย
fuck fuck
เฮียอีกกูหาตั้งนานไอ้สัสเอ้ย
มามามา
ตอนนี้กูวิ่งรอบแม็ปไปอ่ะเพื่อนคือแบบโอ้โห
มึงโชคดีให้กูถือกูหนักเฉยๆนะไอ้สัตว์ไม่งั้นกูยิงมึงเสียดไส้แตกมาแล้ว
ไม่มีวันหลับนะ
เหรอเหรอ
ผมจะบอกคุณให้นะ
กูตาย
ตายไปควาย
เฮียพวกมึงด่ากันแรงมาก อุ้ยไอ้เหี้ยลูกโม่แม่งไอ้เหี้ยมึงลูกโม่มึงจุดสี่สี่แมกนัมจริงปะเนี่ยแม่งยิงยิงคอคอเอ้ยเอ้ยบอมบอมเอามันไม่ยิงวะ โอ้ยเหี้ยบอมมันก็ต้องปล่อยเหมือนกันเหรอ
ใครวะเนี่ย
กูดูไอ้ ไอ้ยิงเพื่อนโอ้กูตายเพราะมึงอีกแล้วเหรอ ยิงเพื่อนนายได้
ไอ้เหี้ยโคตรเดือดใช่ไหม
ยิงเพื่อนมึงฆ่ากูคนเดียวนี่แบบล่อไปสี่ไปนะ ว้ากูได้บอมละ
อย่าเพิ่งยิงกูใครจะยิงกูอย่าเพิ่งยิง
ไงลุง สไน
สวยวะ
กู
ปืนบอมแม่งเป็นปืนที่กูเกลียดมากเลย
สไนเป็นกูกูที่กูเกลียดมากเลยกูเกิดกลางโรงฟิล์ม
ตอนนี้คุณ
ได้สไน
เอ้ย ตายวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหวังหวังหวังมีคนเว้นหวัง
กูจะผ่านจากอาร์
อุ้ยไอ้เหี้ยสุดไหนกูโดนไอ้เหี้ยเนี่ยแกมา
พีจียังไงวะ
เอ้ยอิงอิงเอามันอิงเอามันอิงเอามัน
ไอ้เหี้ย
เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย
โอ้ยกูจะฟันได้แล้ว
อ่าแม่งกูกำลังจะยิงคนอีกคนนึง
กูได้ยี่สองอีกแล้วกูได้ยี่สองอีกแล้ว
ปืนบอมแม่งยิง ไอ้เหี้ยปืนบอมแม่งโคตรยากเลย
กูกำลังจะฟันเลย
เฮ้ยเมษาว่ะมามามาดูกันเมษามันยังไงวะ
วิ่งเข้ามาสักหนึ่งก่อน
เยดโดโคตรโหด
ใครมันเล่นโง่จังวะ
อ๋อ เมษาเอาเรื่องว่ะเมษาเอาเรื่อง
กูฟันแล้วอ่ะกูฟันไปแล้ว
โอ
มึงต้องมึงต้อง
กูรู้ละ
้
สไลด์แล้วมึงมึงต้องสไลด์แล้วก็ค่อยฟัน
กูรู้ละก็ทำไมกูไม่ยิงไม่ไปทีไอ้เหี้ย
กูฟันไปแล้วเออแม่งปัญชากูมันตีเดียว
ทำไมวะ
โคตรโคตรเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู
กูแพ้มีดมันอีกแล้วอ่ะ
กูเสียเวลากับอิงอยู่ตั้งนานนะแม่งมันอยู่บนบ้านแล้วกูวิ่งลงเข้าออกบ้านตั้งหลายทีกูว่ามันขึ้นในแมปมันไม่